ล้มลงก่อนถ้าหากว่าล้าอ่อนแรง ล้มเลยถ้าถูกชนจังจัง เจ็บตัวมันก็ดี มีแผลเป็นไว้บ้าง เป็นเครื่องรางสร้างความเข้มแข็ง ล้มลงบ่อยก็อย่าไปถอยถอดใจ ล้มเข้าไปถ้ามันต้องล้ม แต่จงลุกขึ้นยืน ยืนขึ้นมาชื่นชม ว่าเราล้มแล้วยังกลับยืนได้ไหม ล้มลงไปไม่ใช่แพ้ มันก็มีอ่อนแอกันบ้าง หากเราลุกขึ้นยืนก็ยังมีหนทางไม่ได้แพ้ ไม่สิ้นหวัง ล้มแล้วยืนขึ้นมาก้าวขาต่อไป หัวใจเราไม่เคยให้ล้ม เส้นทางยังกว้างไกล รอให้เราชื่นชม นี่คือนักล้มผู้มีชัย ล้มลงไปไม่ใช่แพ้ มันก็มีอ่อนแอกันบ้าง หากเราลุกขึ้นยืนก็ยังมีหนทางไม่ได้แพ้ไม่สิ้นหวัง ล้มแล้วยืนขึ้นมาก้าวขาต่อไป หัวใจเราไม่เคยให้ล้ม เส้นทางยังกว้างไกล รอให้เราชื่นชมนี่คือนักล้มผู้มีชัย เส้นทางยัง กว้างไกล รอให้เราชื่นชม นี่คือนักล้มผู้ยิ่งใหญ่
เจริญสุขสวัสดีญาติธรรมผู้ฟังรายการทุกปัญหาชีวิตทุกท่าน ที่ท่านได้ยินเมื่อสักครู่คือเพลงนักล้ม ที่อาตมาขอเปิดนำช่วงต้นของรายการ เพื่อให้กำลังใจกับคนไทยทุกคนที่กำลังประสบกับสภาวะน้ำท่วม เนื่องจากท่านจันทร์ได้เดินทางไปร่วมงานประชุมพระพุทธศาสนาโลกที่กรุงเดลีประเทศอินเดีย ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน และก็จะกลับสู่เมืองไทยในวันที่ ห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ ก็ซึ่งตรงกับวันพ่อแห่งชาติ ด้วยเหตุนี้อาตมาพระภิกษุประเสริฐสุขิโตซึ่งได้รับมอบหมายให้ช่วยเป็นผู้ดำเนินรายการแทนในช่วงนี้ โดยจะขอเปิดซีดีเทศล่าสุด ซึ่งท่านจันทร์ ได้บรรยายธรรมให้กับเจ้าหน้าที่ทำงานในเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีฟัง ก่อนจะมุ่งหน้าเหินฟ้าสู่อินเดีย เนื้อหาจะเป็นเช่นไรนั้นก็ขอเชิญญาติโยมทุกท่าน ร่วมรับฟังได้ณบัดนี้
อ่ะ <coughs> พุทโธธัมโมสังโฆ เจริญธรรมท่านผู้อำนวยการเขื่อน ภูมิพลในอดีตและเขื่อนศรีนครินทร์ในปัจจุบัน อขส คำย่อเจริญธรรม หอคำรณ และ นี่หอหรือชอโทษที กองกองอะไรนะ กองชัยวัฒน์นั่น และก็คนอื่นๆอีกหลายต่อหลายคนที่นั่งอยู่เบื้องหน้าในขณะนี้ ทุกชีวิต อาตมาขอให้พวกเรานั่งโดยที่ไม่ต้องประนมมือก็ได้ อาตมาจะเทศให้ฟังอีกรอบหนึ่งโดยใช้เวลาเทศ เพียงสามสิบนาทีก็จะจบการเทศ จากนั้นจะเปิดโอกาสให้พวกเราถามอีกสามสิบนาที แล้วก็จะจบโดยสมบูรณ์ ก่อนหน้านี้ก็เทศไปหนึ่งชั่วโมง ที่เขื่อนศรีนครินทร์ แห่งนี้ และบัดนี้ก็จะเทศ เป็นชั่วโมงที่สอง โดยเสียงและภาพนี้จะนำไปออกอากาศโทรทัศน์ อย่างน้อยสามช่องคือหนึ่ง เอฟ เอ็ม ที วี สอง ช่องสิบสามสยามไทยที่เป็นโทรทัศน์ดาวเทียม แล้วก็สาม ช่องห้าททบห้า ที่เป็นโทรทัศน์ฟรีทีวีทั่วๆไป อาตมาต้องการจะ นำเสียงนี้มาออกอากาศผ่านรายการวิทยุ ที่อาตมารับผิดชอบอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นวิทยุกรมการพลังงานทหาร เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า และวิทยุกรุงเทพมหานคร เอ เอ็ม แปดเจ็ดสาม โดยเฉพาะนำมาออกอากาศในช่วง ที่อาตมาเดินทางสู่ประเทศอินเดีย กรุงเดลี ในช่วง ประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือกว่านั้นเพราะว่าจะต้องไปประชุม พระพุทธศาสนาโลก โดย การประสานงานของ อาจารย์สุลักษณ์ศิวรักษ์หรือสศิวรักษ์ ก็ทำงานร่วมกันและอาตมาก็ ก็ยินดีที่จะไปนะเพราะประเทศอินเดียเนี่ย เป็นประเทศที่อาตมาไปถ้าครั้งนี้ที่จะไปเนี่ยเป็นครั้งที่เจ็ดแล้ว เป็นครั้งที่เจ็ด อาตมาคิดว่าในชีวิตนี้น่าจะไปอินเดีย ก่อนจะตายเนี่ยนะจะพยายามไปให้มากครั้งที่สุด ไปอินเดียกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยอาตมาก็ไม่เคยเบื่อ แต่บ่นนะ <laughs> ลำบากอ่ะ อินเดียเนี่ยลำบากกว่าเมืองไทยเยอะ คนเป็นพันล้านเนี่ย แต่คนเป็นพันล้านเนี่ยอินเดียสามารถ บริหารจัดการอยู่ร่วมกันได้แบบกลมกลืนและกลมเกลียวอะ บนถนนของอินเดียเนี่ยเป็นถนนที่ ไม่มี ไม่มีเส้นขั้นกลางถนน ในหลายจุดเนี่ยนะ แต่รถก็ไปได้รถบรรทุกก็ไปได้ รถขนาดกลางก็ไปได้รถขนาดเล็กก็ไปได้ พูดก็พูดเถอะ เกวียนก็ไปได้เกวียนโดยมีวัวเนี่ยลากเกวียนไปได้ วัวเดินได้ไม่ใช่แค่เดินได้เนี่ยเดินอย่างสง่าผ่าเผยด้วย รถทุกคันต้องหลบวัวเนี่ย เพราะว่า อินเดียเขาถือว่าวัวเนี่ยเป็นพาหนะของพระผู้เป็นเจ้า ถ้าชนวัวเนี่ยหมายความว่าคุณจะต้องตาย พูดก็พูดเถอะชนคนธรรมดาธรรมดาเนี่ย โชเฟอร์เนี่ยถ้าหนีไม่ทันก็อาจจะตาย เพราะระบบของเขาเข้มแข็งมาก ประชาชนเอาใจใส่เอาภาระในการจัดการกับความไม่ถูกต้อง ไม่เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ใครทำผิดเนี่ยบางทีไม่ต้องผือถึงมือตำรวจหรอก ประชาชนจัดการก่อน <laughs> เพราะฉะนั้นการขับรถที่นั่นเนี่ยประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าเร็วแล้วนะ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เร็วมากต้องระวัง แล้วเขาจะเปิดโอกาสให้ รถเล็กไปก่อนเวลาสวนทางกันเนี่ยรถใหญ่จะจอดข้างทาง จะเปิดโอกาสให้รถเล็กไปก่อน แต่มาไปเจอเรื่องนี้ที่ประเทศภูฏานก็เป็นแบบนี้นะ ถ้ารถสวนทางกันเนี่ย ถนนไม่กว้างเนี่ยรถใหญ่จะจอดข้างทางเปิดโอกาสให้รถเล็กไปก่อน เพราะนั้นภูฏานจึงเป็นประเทศที่ร่ำรวยความสุข อินเดียถึงแม้ว่าจะดูยากจนนะนะดูไม่ทันสมัยแต่เขาอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นสุข คนโอ้โหแข็งแกร่งมาก แบกของบนหัว แล้วก็มีความสามารถในการใช้ชีวิตอยู่กับ อยู่กับบ้านดินนะนะ แล้วมีน้ำใจมีความอบเอื้อมอาอบเอื้ออารีนะใช้ชีวิตแบบ simple living and high thinking อยู่อย่างต่ำแต่กระทำอย่างสูง อยู่อย่างนกกระจอกแต่บินอย่างนกอินทรี สังเกตดูชีวิตแบบ simple เนี่ยชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาเรียบง่ายแบบนี้ คนจะค่อนข้างดีอินเดียเนี่ย เวลาเขาทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยอาตมาเจอที่กรุงกัลกัตตา ทะเลาะกันบนถนนเนี่ย ก็ผลักกันไปผลักกันมาส่วนใหญ่เขาใช้ด่ากันเนี่ยว่ากัน แต่ที่จะลงมือต่อยกันใช้ความรุนแรงเล่นงานกันเนี่ยไม่มีไม่ทราบเพราะอะไร ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเลือดตกยางออกไปแล้วบางทีอาจจะถึงขั้นตาย แต่ที่อินเดียเนี่ยเท่าที่พบเจอโดยส่วนใหญ่เนี่ย แล้วคนอื่นก็เล่าให้ฟังแบบนี้ด้วย จะไม่เจอ วัฒนธรรมแข็ง ศาสนานี่แข็งแกร่งมาก และข้อสำคัญก็คือคนเราเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยพึ่งตนเองเก่งมาก ปฏิบัติจนถึงขนาดที่เรียกว่า คนไหนก็ตามที่เดินทางไปที่ไหนเนี่ยนะ แล้วนำน้ำไปดื่มเอง นำข้าวนำอาหารไปกินเองเนี่ย คนคนนั้นเนี่ย เป็นคนวรรณะชั้นสูง ส่วนคนที่ไปซื้อของกินนอกบ้านเนี่ยเป็นคนชั้นต่ำ ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยอาจจะต่างกันนะ แต่สำหรับโยมเนี่ยอาตมาแนะนำให้ประพฤติปฏิบัติแบบนี้ คือไปไหนเนี่ยพยายามพกพาอาหารไปกินเอง พกน้ำไปดื่มเอง มันจะเป็นการป้องกันโรคระบาดอย่างดีมาก วันนี้อาตมาเริ่มให้เจ้าหน้าที่ที่ติดตามอาตมาเนี่ยปฏิบัติ เนื่องจากว่าเมื่อเช้านี้ ญาติโยมที่เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยนำอาหารมาถวายเยอะมาก อาตมาก็นึกว่า ดีแล้วล่ะขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำปิ่นโตซึ่งอาตมาเอาปิ่นโตพกมาด้วย แล้วก็พกอาหารแพ็คอาหารใส่ปิ่นโตไว้ กินมื้อที่สอง หรือมื้อต่อไปอะไรแต่อะไรของเขาก็สุดแท้แต่ โดยที่ไม่ต้องให้ แม่ครัวที่นี่เนี่ยลำบากทำมื้อที่สองทำมื้อที่สามให้ ทั้งทั้งที่แม่ครัวที่นี่อาริยรอบดีมากนะ แล้วก็เวลาทำอาหารให้เนี่ย ทีมงานอาตมาก็มาพูดให้ฟังว่าโอ้โหอิ่มแปร่เลยทีเดียวอะ ก็คือทำให้แบบเกินล้นน่ะมีน้ำใจที่จะให้อะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ในทางธรรมะเนี่ยสอนอาตมาว่า ยิ่งเขาให้แก่เรามากเนี่ย เราควรจะรับแต่น้อย อาตมาจะถือปฏิบัติแบบนี้ เขาให้เรามากเนี่ยเรารับแต่น้อยหรือรับมากจริง แต่นำสิ่งที่รับเนี่ยไปแจกจ่ายแก่คนอื่น เราเป็นสะพานบุญ เป็นช่องทางผ่านที่จะเอาไปทำบุญต่อ คนที่เขาทำบุญกับเราจะได้บุญซ้อนบุญเข้าใจไหม แต่ตัวเราเนี่ยจะเอากินเอาใช้แต่เพียงเล็กน้อย เพราะนั้นวันนี้อาตมาก็เกิดไอเดียซึ่งเปลี่ยนเป็นไอดู ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บอาหารใส่ปิ่นโตไว้ เพื่อผ่อนแรงแม่ครัว หรือคนจัดแกจัดการเรื่องอาหารเนี่ย แล้ววันนี้อาตมาก็รู้สึกดีๆที่เห็นเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย นำอาหารถอดจากปิ่นโตมานั่งรับประทาน แล้วก็ได้มีโอกาสล้างปิ่นโตเองนะเนี่ยพ่อหนุ่มทรอยจากอเมริกันเนี่ยจากอเมริกาเนี่ย เอาใจใส่ ล้างปิ่นโตเองดูแลบริหารจัดการเนี่ย อาตมาก็ปลื้มใจ สุขใจดีใจที่เห็นคนของเราเนี่ย เอาภาระ และ ลดภาระ ของคนที่นี่ อาตมาก็ตั้งใจว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยใครไปกับอาตมาอาตมาก็จะขอให้ทำแบบเนี้ย คือจะมีปิ่นโตพกไปด้วย แล้วอาหารตอนเช้าเนี่ย ก็จะให้ใส่ปิ่นโตไว้ จะทานตอนบ่ายหรือตอนไหนก็เอาจากปิ่นโตเนี่ย เราจะไม่เบียดเบียนเจ้าภาพ มากกว่าหนึ่งครั้งคิดว่าหนึ่งครั้งเนี่ยน่าจะพอ เป็นต้นว่าเขานำอาหารมาให้เราหนึ่งครั้งตอนเช้าเนี่ย ตลอดทั้งวันมื้อที่สองมื้อที่สามถ้าคนอื่นกินเนี่ยคนติดตามเรากินเนี่ยก็ให้เขาดูแลตนเองรับผิดชอบตนเอง มากกว่าที่จะให้แม่ครัวเนี่ยต้องทำให้มื้อที่เท่านั้นมื้อที่เท่านี้บริหารจัดการอาตมาคิดว่าวิธีการแบบนี้ เป็นวิธีการที่ทำให้เราสบายใจ เพราะว่าเวลาเราเกรงใจคนอื่นเนี่ยมันก็ลำบากใจเราเหมือนกันนะ เกรงใจคนอื่นเนี่ย หรือโยมเกรงใจคนอื่นไม่เป็น โยมเกรงใจคนอื่นเป็นกันทั้งนั้นแหละ เวลาเราเกรงใจคนอื่นเราก็ลำบากใจ เพราะนั้นวิธีการพึ่งตนเองเนี่ยมันทำให้หนึ่งเราแข็งแรง สองเรามีปัญญา สาม เรา เราลดความเกรงใจคนอื่น แล้วเราก็ทำให้คนอื่นเขาได้มีโอกาสไปทำอย่างอื่น อย่างดีมากอย่างที่อาตมาบอกให้พวกเราได้รับฟังไว้ว่า อะไรก็ตามที่เราได้รับของฟรีเนี่ยนั่นแปลว่า